สบายดีพี่น้องสู่ทุกคนจ้ามื้อนี้แม่น้อยลงมาเฮ็ดของกินสู่ทีมงานพ่อหวันกินพี่น้องเลย
เออคัดคัดนะ
ซื้อหยังมาแม่น้อย
ไก่ลูกสองโตมาต้มสมไก่ชู
สิต้มสมไก่บ่
แม่น
นี่ก็สับไก่ก่อนพี่น้องเลย
เปลี่ยนสีเปลี่ยน
น้องพรเฮ็ดหยังอะน่ะ
นี่พรโทรมา
สบายดีพี่น้องก่อน
คือปะนะอา
เนื้อพรเรา
น้องทอง
ดังไฟทองกับดังไฟเรียบร้อยนะ
ทำไปดีปลาลูกมาถือคนนะจ้า
กำลังดังไฟพี่น้องเลยตั้ม
ถูกข้างหลังถูก บอกกันก่อน
เป่าภาพเอ้ยบ่แม่นว่ากระโดด
สบายดีพี่น้องนะพี่น้อง
บอกกระโดดชิวๆ
ว่ากระโดดซิวๆ
ฝากช่องเลยเด้อ
ไอ้หน้ากะ ไอ้หน้าก็เฮ็ดบ้านบ่เฮ็ดประตูบ่เนาะ
ตามประตู
บานประตูพี่น้องเลยเพราะวันจะขึ้นไปเอาถ่อบ่แม่
ไปซื้อทอง
ไปซื้อถ่อที่มาโตเทิงค่ะเลยพี่น้องเอ้ยน้องกับผู้ฮู้มีดกับพี่น้องเลย
ลืมเอาไฟตู้เข้ามาเนาะนัด
แม่น
เราเห็ดเสียจะเบิดแล้วเขาซื้อให้นี่
นี่ตรงหนึ่งได้เสียสีดำอ่ะ
เสียหมดเลยนะของพ่อเจ้าบ่หักษามันก็เสียแล้วหักษามันสิเสียบ่เนาะทองเนาะ
โดน
การซื้อหมักสาลีซื้อน้ำเป๊ปซี่ถือน้ำน้ำมากินเบิดเรียบร้อยพี่น้อง
อุ่นแล้ว
ท้องพอจ้านำและแปบนำไหม
อาบแล้วเลย
เราอาบแล้วก็ยาแล้วแหละ
ทำได้ละ เตรียมหัวสิงคายเยอะพี่น้อง
มา
แต่ก็ใบขี้หูดพี่น้องเลยสิงคายใบขี้หูดกะเฮากะข้างหมอเรียบร้อยเลยเนาะแม่น้อยเนาะ
มาเอาน้ำมาหมอๆนะลูก แม่เรียน
ล้างพี่น้องแล้วก็
หัวคา
หัวข่าแบบนี้
แล้วก็มาแต่
ใส่หัวหอมพร้อมเลยพี่น้องเอาลงเลยเด้อพี่น้องวันนี้ข้างหมอเรียบร้อยแล้ว
น้ำเปียกน้ำ
มะขามเปียกลงพี่น้องมาเลย
สมแห้งลายกันมันมันกิน
สมบะ
สมแล้วต้มสมแล้วพอแล้วแม่ขามันบ่พอจังใส่เอ้าพอจังใส่เกลือลงไปเด้อพี่น้องเด้อเกลือผงนัวน้ำปลาอีกนิดหยดหนึ่งก่อนพอ
ไก่ลงเลยพี่น้องแบบนี้ลงเถอะตอนเถอะตอนเลยเอาลงเลยเด้อพี่น้อง
เอาผักหอมบวกมะเขือเทศลงเลยนะพี่น้องเด้อปลาตัวแซ่บแล้ว
เปื่อยคักแล้วบ่แม่
เปื่อยแล้วจะได้
ตักเลยพี่น้องบัดนี้แล้วเลยเลยพี่น้องฟ้าโถ
ครบแล้ว
นั่งเรียนกันเลยพี่น้องมากินน้ำกันจ้า
อ่าสบายดีพี่น้องมา
ดีป่ะนะ
กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง
สำบายดีป่าโลมาถือคนนะจ้า
ต้มไก่แล้วพี่น้องเด้อฝีมือไม่หน่อย
อะไรเนี่ยเนาะ
อืม เอาอย่าง
บ่วงมันบ่พอ นัดเลยเหรอ อะไรดี
กินโลด
เขา
บักปลา มันบ่ไล่บัก
บ่ฟ้าฟ้ามั่ว
ไม่รวย ไปเรื่อยนี่เอา เปลี่ยนชื่อซ่องแล้วพาพี่น้องเลย ป่าภาพไม่รวย บ่วงบ่พอกันพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าวางน้ำสินน้ำกันบ่ครับ วางเข้ากัน
เดี๋ยวพ่อที่บอก
มาแล้ว ภาพไม่รวย
เป็นหยังหรอกเนาะทำไมตอนน้อยๆยังกินน้ำกันได้
มาที่ไปหน่อย
เอาโลดเอาโลด เฮ็ดแล้วแล้วเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกไส้คือยังอ่ะ
ก็ไม่ได้บอก
เฮ็ดแล้วแล้วก็เจน เจนบ่อยากพลุกพล้นหลาย
ว่า ลูกไส้คือยังอ่ะ
น้องนักก็บ่กินว่ะ
เออเจ็บ
เขาไปนั่ง
ฟ้าเนียนเลย
ปาตะ
คักคักแล้วคักแล้ว
แซ่บอยู่บ่
เอาไปเอาน้ำก่อนเด้อ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บไหมน้อย
เอาเย็บไปทางพุ่นแน่
เฮ้ยไม่เอาถั่วอ่ะ
ตักรถตอน
เอาถ้วย
สบายดีจ้าพี่น้อง
เอาถั่ว
อ่ะเออบอกกระโจดยังบ่มีอันห้องจ้ะ
ขอบใจน้องพองน้องพร จักความมาเลยโอ้ย
ตักอะไรเลยเสริมอีกรถนะ
นะ
บ่วงบ่พอกันนะ
ต้มไก่
บ่วงในคุณเรียกกระเตาะ
นั่นเอาบ่วงอีกแน่
พ่อเร็ว
พอแล้วพอแล้วจ้ะ
บ่พอเออ
เจ้าเนี่ย
พอบ่ได้กินค่อยเฮ็ดเมื่อยแล้วค่อย
ไม่น่าจ้ะ
จะกินแต่อัน
มือเย็นบ่
น้ำเย็นๆ
อ่ะแม่น้อยบ่กินบ่
พอ
เพิ่นยังอยู่เพื่อนเนาะ เพิ่นให้ซื้อมันดีกว่า
ไป
เมียดอก
เดินไปให้
เออไปไอ้พงอ่ะ
มาพ่อใหญ่พงบ่กินบ่
ผมไอ้พงมันกินต้มปลาอิ่มแล้วครับ
กินต้มปลาอ่ะ
แบ่งไว้ให้เพิ่นเนาะ
ตักต้มไว้แล้วเร็ว
หน่อย
เอาไว้แล้วแล้วนี่บักกะลายนี่อ่ะ
พอแล้วพอแล้ว ต้มไว้แล้วเนี่ย
นี่เอาไว้ให้พ่อใหญ่พงอยู่ในหม้อนี่เออเอาเด็กก็อยากกินซีนมันเด้
อืม
เนื้อเนื้อดู
นี่เอาไว้ให้พ่อใหญ่พงเด้อพี่น้อง
ธรรมชาติเนาะ
กันเขาซื้อและเอ็มร้อยสปอนเซอร์ใหม่
แล้ว
ซื้อเอ็มร้อยสปอนเซอร์
เขากินกันไม่ให้เรียกเลย
น้ำแข็งเหลืออยู่บ่แหละ
ไว้ในกระติก
แค่นี้เรียกกันเลยกิน
เออในกระติกบ่
กิน
ในติ๊กยังหลายอยู่
กล้องก็อยากมัวๆกล้องกับพี่น้องเลย
บ่โทรศัพท์ลงนัดถ่าย
เยอะเนาะ
แจก
แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เพื่อนพี่น้องวะ
แซ่บแซ่บประมาณนั้นเฮ้ยเข้าทางนั้นจกแบ่งเอาไปเออคือ บอกเดี๋ยวเอาน้ำเย็นให้พอกินนะ
เอาเอา
กินให้มันอิ่มได้
สบายดีน้อง กิน
ฮ้อนมาเลย
นั่นบ่อย
แล้วเรามากินบ่ลูก มากินเลย
บ่
เฮ็ดเมื่อยแล้วก็โอ้ยบ่อยาก
กินข้าว ฟังลุงมา
เมื่อยอะไร
เวทบ่อยู่กินซ้ำเนาะ
เอาเมื่อยเลย เย็นเนาะอยู่แถวนี้เนาะ
อืมจะกุ๊กกินหน่อย
อืมหวาน
อืมดอกกระเจียวเบิ่งก่อนนี่
อืม
อืม
แม่แล้วให้หาหรอก
อืม ดอกกระเจียวออก
ถ้าก็เกิดก็มีดอกกระเจียว
คลิปคลิปดอกกระเจี๊ยบ
ดอกกระเจียวขาวมันจังแซ่บ
เออ
หากมันถึงอันผลเลย
อืมทหารกันเนาะเอ้า
อ่า อ่ะอ่ะ
ถ้ามาจอบน่ะ
เริ่มต้นน้ำต้มกัน
ไปเอาน้ำเย็นให้พ่อบ่
อืม
น้ำเย็นเขาเอาน้ำแข็งใส่เนาะหรือว่าเอาน้ำนี่ใส่
เอาน้ำแข็ง
เออไปเอาไปไป
เอาสิ้นแน่นอน
อืม
น้องบอกครับ
เอาสิ้นในหลวงพ่อเลยนะ ข้างซ่อง
เลยซีนมันหาเด้
น้องเจอฮะ
กินแต่กระดูกเลย
ตอนบักใหญ่บักใหญ่อะไรกัน
อืม
เออคอยเฮ็ดเป็นใหญ่ๆใหญ่ๆอะไรฮะ
ไม่แข้งคลิกเป็นเลยบ่เนาะ
เอ้า
ฮะ
ไม่แข้งคลิก
เป็นแล้วเขาจนขายเลยแพงได้มันแข็งจิก
เขาจนกินชิมดป่าแล้วกันนะเลย
บ่ไปไปหา
แมงจริงเด้อ
โลหนึ่งเป็นแสนผู้ใดเออโลหนึ่งสองแสนผู้ใด
โอ้ไม่แข้งคลิกเลย
แข้งน้อยๆได้ไหมน้อย
อืมมันแข็งขาวๆแดงๆ
เออ
โอ้เพื่อสิได้รู้
หน่อยๆมันแข็งจิก
หาแม่งเลย
ไปเห็นคอยการคืนคอยไปเอา
เห็น
โลสองแสนผู้ใดนะ
เห็นบ่ โอ้ยไปหาเลยป่ะ
แข้งไหนกัน มันแข้งหน่อยแข้ง
เห็นในใส่เห็นในใส่
เอาจิกเหรอ
อืมนั่นเหรอ
คือทางพุ
ต้นข้อมี
ไปหาหมดเลย
แข้งข้อเหรอ แข้งคลิกแข้งนอก
แข้งคอยังแพงนะ
มันแข้งคอมันใหญ่มันนะฮะ มันแข้งใหญ่มันแข้งคอมันแข้งจิกมันแข้งน้อยๆเนาะ
อืม
เคยโลละสองแสน
ได้
อ๋อใครขายเป็นโล เอ้า สามสิบเจ็ดตัวสิบพันกีบนะ อืม
อันแข้งแข้งคอนะ
แล้วเลยอันนั้นห้องเด้อเป็นแล้วละคนเพชรเป็นนวดเกลือโคกเกกไปล้างเรียบร้อยเอาไปไว้เด้อ
อืม บ่ว่าสามสิบพันกีบห้าพันกีบ มันจะได้ทำไงโลละสองแสน
ล้างเรียบร้อยเลยแล้วก็เก็บขี้เหงื่อนั่นนี่ ทำความสะอาดนั่นนี่
อืม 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 เดี๋ยวมันบ่
คอยเห็ดเป็นใหญ่ๆใหญ่ๆอยู่เลย
อืมนะครับ
ตอนมัน แบ่งไปไปทางพุ่นในทางหนองพรในนะเฮ้ยนั่นนี่ในถั่วเจ้าค่ะ
อืม
แซ่บบ่ทอง
หากันลงมา บ่มี
พรแซ่บบ่ลูก
แซ่บ
บ่มีเขาเพื่อนเลย
มาบนสตูเหรอ
อืม ลูก
เจ็บแขน
น้ำปัก
จับมาดูหนังนาน ตอน บันเขาอ่ะ
มันเข้า
อืม
อ๋อ
เฮ้ยจกน้ำเออ
นะครับ
บอกว่าต้นเขากินแบบ
เอออันนั้นอะไรเฮ้ยแค่นั้นแหละแม่นละ
ครับ
เอา
อืม
ตั้งกดมันแบบแข็งเลย
เอาทหาร
เรียกเขาไปทางนี้
ธรรมศาสตร์
หอดนายพี่น้องเอ้ยหอดตับสิแตก
คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัดพ่อหวันแม่น้อยนี่เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าทาง เอฟซีใหม่และ
ขอบใจยายพี่น้อง
เอฟซีเก่า
ลาไปก่อนเลยพี่น้องนะ <laughs> เงียบ
บ๊ายบาย